สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Battle Cat นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมากระทืบ Cosmic Cyclone นะครับ โดยผมจะใช้ทีมนี้นั่นเองนะฮะ ก็ ผมก็เอาเจ้า Cow Controller มาเยอะนะครับ เจ้า Psycho Cat ก็เอามา Slow โวลินะฮะ ที่ใช้ร่างแรกเพราะว่าจะเอามา สแปมนะฮะ โอเค โอเคครับ ไปที่ด่านกันเลยนะฮะ โอเค ไปนะฮะ ใช้ธงด้วยนะ โอเค โอเคครับผม แล้วก็เอา Rich Cat ไปด้วยนะฮะ แล้วก็เอาธงไปนะฮะ โอเคด่านนี้ผมบอกเลยผมเล่นหลายรอบมากนะฮะ เพราะว่ารอบแรก เนี่ย ไฟล์ที่อัดมันขาดตอน เพราะว่าเมมเต็ม ครั้งที่สอง ผมจะอัดแนวนอน มันไปอัดแนวตั้งก็งงเหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วผมก็เล่นไป10รอบกว่าจะชนะไอ้2รอบก่อนหน้านี้ได้นะฮะ ก็เหนื่อยเหนื่อยเลยนะฮะ โอเค ก็คือเพราะว่าแบบเจ้าไซโคเนี่ยมันเกรียนมากนะฮะสำหรับด่านนี้คือแบบโอ้โหเกรียนมาก โอเค ตอนนี้ก็คือรอเจ้าไซโคลนออกมาแล้วก็ฟาร์มตังเรื่อยๆนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ อู้ออกมาแล้วนะฮะ เจ้าบอสของด่านนี้ Cosmic Cyclone โอเคครับ ตอนนี้ไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็คือฟาร์มเงินกันก่อนนะฮะ เพราะว่ามันบอสมันไม่ได้เดินเร็วมากนะฮะ มันก็ค่อยๆเดินมาตามเรื่องตามราว โอเคครับผม คลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมมาพากย์ทีหลังนะ โอเคนะครับ เพราะว่าตอนเล่นผมใช้สมาธิ โอเคสวยนะฮะ ตอนนี้เจ้าชาแมนแล้วก็โวต้านะฮะ สามารถ freeze บอสได้แล้วนะฮะ โอเค โอ้โห ที่เรา stack ไว้หายเรียบ โอ้โห โอ้โห เจ้าบอส ขอร้อง ขอร้องโวต้า ขอร้อง โอ้โห ไม่ โอ้โห โอเค สวย สวย stun มัน stun มันไว้ก่อนนะ เพื่อน stun ไว้ก่อนนะครับ โอเค โอเค คลิปนี้ผมพากย์ทีหลังนะ แต่ว่าผมจะพยายามทำให้ทุกคนได้อารมณ์เหมือนตอนที่ผมเล่นอยู่แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็คือเราพยายามจะ stack มัน แต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะ ตอนนี้ก็คือบอสดันกันมารัวๆเลย นะครับ โอเค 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 ไม่ไหวจริงอ่ะ เก่งอ่ะ โอ้โห โอเค พอ รีเกมครับ รีเกม รอบนี้ไม่ไหว รีเกมเถอะ โอเค เรากลับมากันในตาที่2ของการเล่นซ้ำแล้วนะฮะ โอเค มาเลย โอเคครับผม โอเค ตอนนี้ก็ส่งเจ้าแมวน้อยนะฮะ ไปกันเจ้าพวก โดสกายนะฮะ โอเค ตอนนี้รอบอสออกมานะฮะ โอเคครับผม โอเค โอเคครับ โอเค โอ้ ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วนะฮะไม่อยากเจอหน้ามันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เร่ง speed หน่อยให้มันมาเจอหน้ากันเร็วๆนะฮะสำหรับเจ้าบอสกับแมวของเรา โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะเริ่มปล่อยแมวไปแล้วนะฮะปล่อยพวก Meat Shield นะครับไปกันไม่ให้บอสให้ไม่ให้บอสมันได้เดินมาไกลนะฮะ โอเค โอเคครับผม โอเค แล้วก็ ปล่อยพวก Crowd Controller นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญมากนะฮะ Cast Away หรือโวต้านะครับต้อง freeze บอสให้ได้แล้วชาแมนกับตัวอื่นจะต้องช่วยกันหยุดยั้งบอส ค้างเออเหอ โอเคจัดการโอเคสวยโอเคครับตอนนี้ตัวอื่นช่วยกันหน่อยโอ้ไม่มากันไม่ทัน ขอร้องขอร้องโวต้าก็ได้โวต้าเร่ง speed ครับ โอเคครับผมโวต้านะฮะตอนนี้ freeze กันได้แล้วนะฮะเริ่มพอ stack creep ได้แล้วอู้หูพอพูดอย่างนี้มหกรรมฆาตกรรมหมูนะฮะ ขอบคุณเจ้า Cast Away นะฮะช่วย freeze ให้ ตอนนี้คือเราจะต้อง stack ตัวให้ได้นะฮะจริงๆด่านนี้ควรจะมาเล่นหลัง Into the Future เอาแบตหมด <laughs> จริงๆด่านนี้ควรจะเล่นหลัง Into the Future Chapter 2 ก็ได้นะแบบเก็บสมบัติครบแล้วในการแบบเก็บสมบัติกำจัดเอเลี่ยนนะครับครบแล้วก็ น่าจะเล่นสบายนะแต่ผมไม่นะผมไม่ทำไงผมมาเล่นก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละโอ้โห โอเคตอนนี้ stack ได้นะฮะน่าจะมีโอกาสชนะสูงละ ตอนนี้ก็คือเริ่ม stack ได้แล้วนะครับจุดชี้ชะตาอีกจุดหนึ่งก็คือตอนบอสกระเด็นเนี่ยแหละนะฮะว่าเราจะ freeze ต่อได้ไหมนะฮะประเด็นก็คือตอนนั้นนั่นแหละ โอเคนะฮะตอนนี้ก็คือ stack ได้เยอะแล้วนะฮะบอสก็น่าจะอยู่อย่างนั้นไปยาวๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะ easy โอ้โหหยุดหยุดบอสโอ้โห โอ้โหตัวเราหายเรียบเลย หายเรียบเลยโอ้โห โอ้ท่าไม่ดีอีกแล้วนะฮะท่าไม่ดีอีกแล้ว โอ้โห ท่าไม่ดีอีกแล้วอ่ะ บอสหยุดที ใครก็ได้หยุด Cosmic Cyclone ทีโอ้โห โอเคพอ โอ้โหรีเกมรีเกม โอเคครับกลับมากาการรีเกมครั้งที่3แล้วนะ แล้วคือ ช่วงแรกๆคิดดูผมเล่นหลายรอบมากกว่าจะแบบจัดทีมเซตนี้ได้อะ ผมเล่นหลายรอบมากนะฮะเหนื่อยมากครับกับเจ้าด่านนี้โอเคมา ส่งเจ้าแมวน้อยนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินกันไปชิวๆเลยนะฮะสำหรับด่านนี้ นะครับตอนนี้ก็ฟาร์มเงินนั่นแหละ <laughs> คือฟาร์มเงินฟาร์มเงิน โอเคออกมาอีกแล้วเจอหน้ากันครั้งที่3แล้วนะฮะ โอเค ไปนะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมจะเริ่มส่งพวกมีชิวไปแล้วนะ เพื่อไปดันบอสไม่ให้มันมาเกินกว่า เกินเยอะเกินไปอะครับโอเค โอเคครับผมส่งพวกมีชิวไปดันบอสไว้ก่อนนะฮะว่าให้มันไม่ไปไหนโอเค ดันไปดันไว้นะฮะดันไว้โอเค ดันไว้ดันไว้ก่อนลูกดันไว้ดันไว้ดันไว้โอเคดันไว้ดันไว้ก่อนนะโอเคปล่อยพวกเขา controller ไปเลยนะฮะ โอเค หวังว่ารอบนี้นะฮะจะ freeze ให้ขอร้องถือว่าผมขอร้องเลยโอเคอึ๊บโอเคสวยโวต้าอีกรอบหนึ่ง โวต้าเมื่อกี้โดนไหมเมื่อกี้มัน freeze ไหมเนี่ย โอ้ยปัญหาแล้วโอเคขอร้องขอร้องใครสักคนก็ได้คนไหนก็ได้ช่วย freeze หน่อย ชาแมนไม่ทันได้ตีเลยโวต้าโวต้า โวต้า โวต้ากับแคสเอาเวนายคือความหวังหมู่บ้านนะนายตีไกลกว่าบอสไงเออสวยแคสเอาเวโอเคติดไหมเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นโอเคโอเคโอ้โหโอเคแคสเอาเวติดนะเมื่อกี้แคสเอาเวติดแล้วก็โอเคโวต้าขอร้องโวต้ากับแคสเอาเวแล้วก็ชาแมนชาแมนโอ้โห โวต้าโวต้าหยุดที่แคทเอาเวแคทเอาเวก็ได้โวต้าหรือแคทเอาเว ขอร้องขอร้องหยุดที่ โอเคโอเคหยุดละ โอเคตอนนี้ชาแมน ต้องติดโอเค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  โอเคโวต้าขอร้อง please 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 โวต้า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 หยุดก่อนหยุดหยุดหยุดบอสไว้ก่อน หยุดบอสไว้อย่างนั้นนะ โอเคตอนนี้นะเป็นช่วงเวลาของการ stack นะฮะเราต้อง stack ให้ได้เยอะๆโอ้โห ขอร้อง stack ไว้ เริ่มหายใจไม่ทันแล้วนะ stack ไว้ก่อน โอเคโอเคบอสครับหยุด Cosmic Cyclone ครับหยุดอยู่ตรงนั้นก่อนนะฮะขอร้องหยุดก่อนนะครับคุณ Cosmic Cyclone นะฮะหยุดไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งมา โอเคชาเมสโอเคเร่งเวลานะฮะ โอเครอบนี้ stack ได้ยาวอยู่นะฮะ โอเค stack กัน ดู รอบนี้นะฮะไม่น่าจะท่าดีทีเหลวแล้วนะครับอันนี้ดู stack ได้นานนะฮะ โอเค โอเคนะฮะจุดชี้ชะตาอีกจุดหนึ่งก็คือ knock back บอส knock back ใช่ไหมโอเคครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะโอเคบอส knock back แล้วโอเคยังฟรีต่อได้สวยนะสวยมากสวยมากเลยโอเคนะฮะ โอเคตอนนี้รอตังเรียกชินเกนนะเพราะชินเกนก็ เป็นตัวทำ damage อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตีก็เป็นแสนเหมือนกันนะ เจ้าชินเกนออกมาน่าจะฟาดบอสไม่กี่รอบ ก็เป็นวัดใจรอบอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือบอสกระเด็นนั่นเองนะฮะโอเคชินเกนมาแล้วนะเจ้าชินเกน ชินเกนครับช่วยผมด้วยครับชินเกน ชินเกน the แบกนะฮะชินเกน the แบกนะฮะของเราช่วยผมด้วย โอเคฟาดบอสไป ฟึบ ปึ้มโอเคสวยนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้เจ้า บอสฮะก็โดน freeze กันยับยับเลยนะฮะ โอเค โอเคครับผม โอเค โอ้มัน knockback แล้ว freeze freeze ต่อ ขอร้อง ขอร้องโวต้าโวต้า freeze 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 โวต้าโอเค สวย เมื่อกี้ใคร freeze ไม่รู้แต่ว่าสวยนะฮะ โอเค ชินเกนโอเคครับทำก็เร่ง speed นะครับ รีบฆ่าบอสกันเลยนะฮะช็อตนี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็บอสก็ยืนนิ่งนะฮะ ยืนนิ่งเป็นหินเลยนะฮะ โอเค สวยโวต้าบอสไปหวันแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าบอสตายแล้วก็คือดันบ้านนั่นเองนะฮะ ก็เหนื่อยเหนื่อยมากนะฮะ ทั้งตอนพากย์แล้วก็ตอนอัดเลยนะ อัดนี่ก็หลาย take เหมือนกันนะฮะ10 take ได้นะฮะ โอเค <sighs> ตอนพากย์นี่หายใจไม่ทันเลยนะทุกคน เหนื่อยนะพากย์แล้วเหนื่อยมาก คลิปหลังๆคลิปอื่นไม่พากย์ละคลิปอื่นไม่มาพากย์ทีหลังละคลิปอื่นจะพากย์ในคลิปแล้วนะฮะโอเคโอเค เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากนะฮะโอเคครับผมงั้นก็ time lapse นะฮะแล้วก็บึ้มบ้านนะฮะโอเค สวยบ้านบึ้มแล้วนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูหน้าเจ้าตัวละครที่ drop จาก Cosmic Cyclone กันนะฮะ ก็จะเป็น Rare Cat นะฮะ ในตัวที่ชื่อว่า Drum Cop Cat นะครับ Weaken Metal Enemy นั่นเองนะฮะ ตัวนี้อัพเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สนุกกันหรือเปล่านะครับ ผมมาพากย์ทีหลังก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ